ขออนุญาตกราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ร้านใจรักพระเครื่องกันทุกๆท่านเลยนะครับพี่วันนี้กลับมาพบกับทางร้านใจรักพระเครื่องกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อเช่าพระนะครับติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ห้า ห้า แปด สาม สี่ นะครับพี่หรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ห้า ห้า แปด สาม สี่ นะครับทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับไม่มีบวกเพิ่มค่าจัดส่งแม้แต่บาทเดียวนะพี่นะอ่าสำหรับวันนี้ร้านใจรักพระเครื่องมีพระเครื่องดีๆมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี กันเหมือนเช่นเคยนะครับแล้วก็เพื่อไม่เป็นการชักช้าเสียเวลานะครับเดี๋ยวมาเริ่ม รายการ ที่หนึ่งกันเลยนะพี่นะ รายการแรกนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเคลือบนะครับวัดดงเสือเหลืองนะครับปี สองพันห้าร้อยหก นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองเอ้ยเนื้อทองแดงนะครับด้านหลังเป็นหลังยันห้าแบบนี้นะครับหลวงพ่อเคลือบนะครับวัดดงเสือเหลืองจังหวัดพิจิตรนะครับเหรียญสภาพสวยสมบูรณ์นะครับอักขระรายันเนี่ยคมชัดเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นาเนี่ยดูนะครับสวยงามสมบูรณ์ชัดเจนแบบนี้นะครับขอสามร้อยบาทนะครับอ่าเหรียญหลวงพ่อเคลือบนะครับวัดดงเสือเหลืองนะครับเอาไปสามร้อยบาทนะครับปีสองห้าศูนย์หกนะครับเป็นเกจิดังจังหวัดพิจิตรเลยนะครับรายการที่หนึ่งนะพี่นะ ต่อมารายการที่สองนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะครับวัดบางกระพร้อมนะครับสองสี่แปดสี่นะครับเป็นเหรียญอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีนะพี่นะด้านหลังเนี่ยเป็น หลัง หนังสือแล้วก็มีอักขระรายันแบบนี้นะครับตัวเหรียญเนี่ยเก่านะครับสภาพผ่านการใช้มาแล้วนะครับพี่ตัวเหรียญมีร่องรอยการใช้ช้ำๆเลยนะครับแต่ดูนะครับเห็นไหมนี่ดูโลหะความเก่านะครับยังค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วดูง่ายอยู่นะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมเหรียญนี้นะครับเห็นไหมดูเนื้อเหรียญนะครับเห็นไหมเนี่ยเป็นโลหะเก่าๆเลยนะพี่นะสำหรับ เหรียญหลวงพ่อคงนะครับวัดบางกระพร้อมรายการที่สองนะครับเป็นเหรียญเก่าโบราณนะครับ ห่วงเชื่อมขอบข้างกระบอกนะครับพี่เอาไปสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทนะพี่นะรายการที่สองนะครับ ต่อมานะครับรายการที่สามนะครับจะเป็น พระหลวงพ่อเนียมนะครับเป็นเขาเรียกว่าพิมพ์เสียนโล้นนะครับสองหน้านะครับหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะครับจังหวัดสุพรรณนะครับพี่แบบนี้เนี่ยเป็นเสียนโล้นสองหน้าเนื้อตะกั่วนะครับหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะครับดูคราบไขตะกั่วนะครับอ่าเก่าๆนะครับไขตะกั่วขึ้นเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่สวยงามชัดเจนดีนะครับองค์นี้นะครับสวยงามแล้วชัดเจนดีนะครับสำหรับงบน้ำอ้อยพิมพ์เสียนโล้นนะครับหลวงพ่อเนียมวัดน้อย จังหวัดสุพรรณนะครับองค์นี้เนี่ยผมแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะครับเอาไปสี่ร้อยบาทนะครับเอาสี่ร้อยบาทนะครับเห็นไหมเนี่ยเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพิมพ์เสียนโล้นสองหน้านะหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะครับสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่สามนะครับ ต่อมารายการที่สี่นะครับเป็นเหรียญหล่อพระพรหมสีหน้านะครับหลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับแบบนี้เนี่ยเป็น เหรียญหล่อนะครับด้านข้างมีต่อโค้ดนะครับเป็นโค้ดหูกระต่ายแบบนี้นะครับแล้วดูด้านหลังนะครับด้านหลังเป็นหลังยันนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะเนี่ยพี่ดูนะครับเห็นไหม โอ้โหชัดเจนดีนะพี่นะอ่าแบบนี้ชัดเจนดีนะครับเห็นไหมเนี่ยดูร่องรอยนะครับเห็นไหมรอยตามุ้งเนี่ยขึ้นเป็น เป็นมุ้งๆเลยนะพี่นะเป็นรอยลายผ้าเลยนะครับสำหรับเหรียญหล่อนะครับพระพรหมสีหน้าปูดูวัดสแกนะครับ ด้านข้างนะครับเห็นไหมเนี่ยดูนะพระขึ้นเป็นรอยตามุ้งทั่วองค์นะครับเห็นไหม เดิมๆสวยๆเลยนะพี่นะอ่าองค์นี้เดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมแล้วดูด้านข้างนะครับเป็นโค้ดหูกระต่ายแบบนี้นะครับสำหรับเหรียญหล่อพระพรหมสีหน้านะครับปูดูวัดสแกนะครับเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับองค์นี้นะครับขอเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะรายการที่สี่นะครับ ต่อมารายการที่ห้านะครับเป็นพระปิดตาปลดหนี้นะครับเนื้อใบลานหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับองค์นี้เป็นพระเนื้อผงนะครับหลังยันตรีแบบนี้นะพี่นะหลังยันตรีแบบนี้นะครับ องค์พระกดยันสวยสมบูรณ์นะครับนี่ดูนะครับเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้โดยด่วนนะครับสำหรับพระปิดตาปลดหนี้นะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับนี่เนื้อใบลานนะพี่นะมีตะกรุดฝังนะครับองค์นี้ขออนุญาตนะครับแบ่งปันกันไปห้าร้อยบาทนะครับ ขอห้าร้อยบาทนะพี่นะพระเก่าๆสวยๆแบบนี้นะครับเดิมๆนะพี่ห้าร้อยนะครับรายการที่ห้านะครับรายการที่ห้าขอห้าร้อย ต่อมารายการที่หกนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับเนื้อทองแดงนะครับเหรียญนี้เนี่ยเป็นเหรียญเก่าโบราณนะครับนี่ดูนะครับเดิมๆนะครับ โลหะเนี่ยเก่าชัดเจนนะครับด้านหลังเนี่ยเป็นบล็อกวงเดือนนะพี่นะ อ่าดูนะครับเห็นไหม จะขึ้นแบบว่าเป็นเสี้ยนวงเดือนรอบๆเหรียญนะครับนี่อันนี้เป็นบล็อกหูในตัวนะครับ เป็นเหรียญบล็อกหูในตัวนะครับนี่ดูนะครับ ใบหน้าใบตาหลวงปู่ท่านยังมีความคมชัดนะครับนี่ดูลวดลายนะครับอักขระรายยันนะครับภาพพื้นเหรียญต่างๆนะครับคมชัดแล้วชัดเจนดีนะครับเหรียญนี้ขออนุญาตนะครับแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะครับเอาไป สี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทนะครับเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับวัดเชิงเลนรายการที่หกนะครับขอสี่ร้อยบาท ต่อมารายการที่เจ็ดนะครับเป็นพระปิดตาเนื้อสำริดนะครับของหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับนี่เห็นไหมเป็นปิดตาเก่าๆนะครับด้านหลังเนี่ยเป็นหลังยันยุ่งแปะมาแบบนี้นะครับแล้วดูเนื้อหานะครับเนื้อหาพระเนี่ยขึ้นเป็นเนื้อสำริดเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะอ่าเป็นเนื้อสำริดเก่าๆแบบนี้เลยนะครับนี่ดูนะครับความคมชัดนะครับร่องรอยการหล่อนะครับ เดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับ เดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับพี่เห็นไหมเนี่ยดูนะครับ โอ้โหเดิมๆนะครับคลาสสิกดีนะครับ คลาสสิกดีนะพี่นะสำหรับพระปิดตานะครับ หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับเนื้อสำริดนะพี่นะเก่าๆเดิมๆเลยพี่องค์นี้นะครับ เนี่ยสไตล์หน้าพระบ้านๆนะครับนี่แท้ๆดูง่ายๆนะครับแบบนี้นะครับเอาไปสี่ร้อยบาทนะครับขอสี่ร้อยบาทนะครับปิดตาหลวงพ่อทานะครับวัดพะเนียงแตกรายการที่เจ็ดนะครับขอสี่ร้อย ต่อมารายการที่แปดนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ชอบนะครับอ่าเป็นเหรียญพระอาจารย์ชอบนะครับอ่าปีสองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับจังหวัดเลยนะพี่นะอำเภอวังสะพุงนะครับแล้วดูด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยเป็นอักขระรายันนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญกะไหล่เงินนะพี่นะเป็นเหรียญกะไหล่เงินนะครับเอาสี่ร้อยบาทนะครับเหรียญหลวงปู่ชอบนะครับขอสี่ร้อยบาทนะครับแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี กันไปตรงนี้เลยนะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับอ่าอย่ามัวตัดสินใจรีรอรอช้านะครับเหรียญนี้เหรียญสวยนะครับสำหรับเหรียญหลวงปู่ชอบนะพี่นะ สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะเนี่ยเห็นไหม เดิมๆนะครับคมชัดนะครับคมชัดนะครับ เหรียญนี้นะครับเอาไปสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่แปดนะครับแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี เลยนะพี่นะอ่าสี่ร้อยบาทนะครับ ต่อมารายการที่เก้านะครับเป็นงาแกะนางกวักนะครับหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะครับแบบนี้เป็นงาแท้ๆนะครับแต่เนี่ยมีร่องรอยนะครับคราบเหงื่อคราบไข่เนี่ยเขาหลุดเข้าไปนะครับทำให้เนื้อด้านในเนี่ยเป็นเขียวๆหน่อยนะพี่นะแต่ไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใดนะครับนี่แต่เป็นงาแท้แน่นอนนะครับเอาเอาสามร้อยห้าสิบบาทแล้วกันสำหรับงาแกะนางกวักหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะครับเดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับขออนุญาตแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี เลยนะสามร้อยห้าสิบบาทนะครับสวยเดิมนะครับผิวฉ่ำๆใสๆแบบนี้เลยพี่ฉ่ำๆใสๆแบบนี้เลยนะครับสามร้อยห้าสิบนะครับ รายการที่เก้านะครับรายการที่เก้า ต่อมานะครับรายการที่สิบนะครับจะเป็นเหรียญหล่อนะพี่นะ อ่าเป็นเหรียญหล่อพิมพ์ประภามณฑลนะครับหลวงปู่สุขปากคลองนะครับแบบนี้เนี่ยเป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับเป็นชินตะกั่วนะพี่นะผิวพายเงินนะครับเดิมๆด้านหลังเนี่ยมีรอยจานชัดเจนดีนะครับ อ่าเห็นไหมมีรอยจานชัดเจนดีนะพี่นะสำหรับเหรียญหล่อนะครับพิมพ์ประภามณฑลนะครับหลวงปู่สุขปากคลองนะครับองค์นี้ขออนุญาตแบ่งปันนะครับพี่พี่ เอฟ ซี นะครับเนี่ยเห็นไหม อ่าเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยพี่ เดิมๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะครับขออนุญาตแบ่งปันนะครับเอาเอาสี่ร้อยบาทนะครับเอาสี่ร้อยบาทนะพี่นะเหรียญหล่อพิมพ์ประภามณฑลนะครับหลวงปู่สุขนะครับรายการที่สิบ สี่ร้อยนะครับ ต่อมารายการที่สิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเต๋คงทองนะครับเลี่ยมเงินนะครับลงยาแบบนี้นะครับเหรียญนี้ผมแบ่งปันราคาพิเศษนะครับเอาไปเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับเลี่ยมเงินแท้นะครับแล้วดูเหรียญนะครับนี่คมชัดนะครับอักขระรายยันชัดเจนนะครับเห็นไหม รุ่นพิเศษนะครับจังหวัดนครปฐมนะครับพี่แค่ค่าเลี่ยมเงินค่ากรอบเงินเนี่ยก็คุ้มแล้วนะครับในราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับในราคาเจ็ดร้อยบาทเนี่ยผมบอกได้เลยว่าราคาคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อเต๋คงทองนะครับนี่ดูนะครับเราเลี่ยมเงินลงยาแบบนี้นะครับเอาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้โดยด่วนนะพี่นันเห็นไหมดูนะครับเป็นเงินแท้ๆนะครับเหรียญดูง่ายๆนะครับอ่าเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาท รายการที่สิบเอ็ดนะครับต่อมานะครับรายการที่สิบสองนะครับจะเป็นพระพุทธชินราชนะครับพิมพ์ต้อนะครับพี่องค์นี้เป็นพิมพ์ต้อบัวเล็บช้างนะครับอินโดจีนนะพี่นะสองสี่แปดห้านะครับสองสี่แปดห้านะครับองค์พระสวยๆเดิมๆเลยพี่นี่กระแส โลหะนะครับเป็นเนื้อโลหะทองผสมนะครับแบบว่าทองเอ่อเขาเรียกว่าทองดอกบวบนะครับแบบนี้นะครับแล้วดูการหล่อนะครับเป็นหล่อโบราณนะครับเห็นไหมมีร่องรอยนะครับเป็นผิวมะระนี่ดูเม็ดกรวดเม็ดทรายนะพี่นะเนี่ยเห็นไหมติดอยู่ในซอกเลยนะพี่นะ ติดอยู่ในซอกนะครับแล้วดูนะครับเห็นไหมรอยแทงตะไบนะครับ เดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะครับองค์นี้นะครับเอาไปห้าร้อยบาทนะครับพระพุทธชินราชนะครับอินโดจีนสองสี่แปดห้านะครับพิมพ์ต้อบัวเล็บช้างนะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับองค์นี้สวยๆเลยพี่ อ่าดูนะครับสวยๆเก่าๆแบบนี้นะครับห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สิบสองนะครับสิบสอง ต่อมารายการที่สิบสามนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับปีสองพันห้าร้อยสิบสองนะครับเนื้อทองแดงนะพี่นะเนื้อทองแดงลมดำนะครับเป็นเหรียญหลังยันดวงแบบนี้นะครับหลวงปู่โต๊ะนะพี่นะวัดประดู่ชิมพีนะครับเอาสี่ร้อยบาทนะครับ เหรียญนี้แบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะครับสี่ร้อยบาทนะครับนี่ดูร่องรอยอักขระรายยันนะครับอ่าการปั๊มนะครับความตึงความคมชัดนะครับ สวยเดิมๆเลยพี่เหรียญนี้สวยเดิมๆเลยนะครับเห็นไหมดูเม็ดในตานะครับดำๆเลยพี่นี่ดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ โหเดิมนะครับเหรียญสวยนะครับสำหรับเขาเรียกว่าเหรียญจิกโก้นะพี่นะหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ชิมพีปีสองพันห้าร้อยสิบสองนะครับเหรียญนี้ขออนุญาตแบ่งปันนะครับขอ สี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทนะพี่นะรายการที่สิบสามนะครับ ต่อมารายการที่สิบสี่นะครับเป็นเหรียญรุ่นสามรวยนะครับหลวงปู่หลิวนะครับวัดไร่แตงทองนะพี่นะแบบนี้เนี่ยเป็นเหรียญนะครับเนื้อทองแดงนะครับนี่เดิมๆแบบนี้นะครับสวยงามแบบนี้นะครับนี่ ดูนะครับผิวไฟไฟแบบนี้แล้วพี่ ผิวไฟแบบนี้เลยนะครับสำหรับเหรียญหลวงปู่หลิวนะครับวัดไร่แตงทองนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับอ่าผิวแดงๆนะครับไม่ได้ลมดำนะครับนี่เห็นไหม นี่นะครับผิวแดงๆเลื่อๆเลยนะพี่นะ สวยๆนะครับนี่รุ่นสามรวยนะครับ นี่นะครับใบหน้าใบตาต่างๆนะครับคมชัดสวยงามชัดเจนดีนะครับสำหรับเหรียญสามรวยหลวงปู่หลิวนะครับเอา สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทนะพี่นะรายการที่สิบสี่นะครับ ต่อมารายการที่สิบห้านะครับเป็นนางพญานะพี่นะพิมพ์เข่าโค้งนะครับองค์นี้เป็นนางพญาพิมพ์ใหญ่เข่าโค้งนะครับพิษณุโลกนะครับเอาสี่ร้อยบาทนะครับนี่ดูนะครับเม็ดกรวดกองมวลสารหนักแน่นนะครับตึบๆเลยพี่ตึบๆเลยนะครับนี่ดูนะครับ เม็ดกรวดกองมวลสารต่างๆนะครับสวยสมบูรณ์นะครับสำหรับนางพญานะครับพิษณุโลกนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่เข่าโค้งนะครับแล้วดูนะครับ เห็นไหมพี่เดิมๆนะครับเม็ดกรวด มวลสารต่างๆนะครับสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะอ่านี่ดูนะครับพิมพ์สวยงามชัดเจนดีนะครับเอาสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่สิบห้านะครับสิบห้า สี่ร้อยบาท ต่อมารายการที่สิบหกนะครับเป็น พระสมเด็จนะครับวัดระฆังร้อยปีนะครับอันนี้เป็นพิมพ์ สมเด็จพระพุทธจันทร์โตนะครับนั่งอยู่ในระฆังคว่ำนะครับองค์พระเนี่ยเนื้อหาเก่านะครับนี่เนื้อหาเก่านะครับแล้วดูนะครับ มวลสารต่างๆนะครับความสมบูรณ์นะครับขององค์พระนะครับเนื้อนี่เก่าแก่งแบบว่าแบบนี้เลยพี่เนื้อนี่เก่าแก่งแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมมวลสารนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับเห็นไหมนี่มีแตกลานแตกลายงานะครับ เห็นไหมพี่อ่าเดิมๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับปึกนะครับ ปึกเลยนะพี่นะปึกเลยนะครับสำหรับพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ อ่าองค์นี้นะครับขออนุญาตแบ่งปันนะครับขอสามร้อยบาทนะพี่นะสามร้อยบาทนะครับ สมเด็จวัดระฆังนะครับ ปีสิบห้านะครับรุ่นร้อยปีนะพี่นะ ต่อมารายการที่สิบเจ็ดนะครับเป็นเหรียญห้าเหลี่ยมนะครับหลวงปู่ทวดนะพี่นะเหรียญนี้เนี่ยลมดำเดิมๆเลยออกวัดกลางสวน เอ่อสวนสร้างนะครับออกวัดกลางสวนสร้างนะครับเห็นไหม นี่นะครับลมดำเดิมๆปีสองพันห้าร้อยนะครับ นี่นะครับเหรียญสวยนะครับพี่เดิมๆแบบนี้เลยนะครับ อ่าดูหูเหรียญนะครับ ไม่ต้องปิดบังนะครับพี่ให้ดูกันช้าๆชัดๆนะครับ แล้วพิจารณาตัดสินใจนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับพี่ เหรียญสวยนะครับเห็นไหมหลวงพ่อทวดนะครับนี่ดูเส้นสายฝนเส้นขนแมวนะครับ เดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะเดิมๆแบบนี้เลยพี่จัดไปนะครับเหรียญนี้เนี่ยขอห้าร้อยบาทนะครับขอห้าร้อยบาทนะครับเหรียญวัดกลางสวนสร้างนะครับหลวงปู่ทวดนะครับพี่ปี สองพันห้าร้อย นะครับถ้าจำไม่ผิดรายการที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อมารายการที่สิบแปดนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับองค์นี้เป็นพระหล่อโบราณนะครับนี่เห็นไหมอ่าแล้วเนี่ยเหมือนจะเป็นพระที่จมน้ำมานะครับเนี่ยพี่ดูนะครับเขามีร่องรอยการล้างนะครับแล้วองค์พระเนี่ยผิวเขาแบบว่าเป็นขุมสนิมหมดนะครับเนี่ยเห็นไหม เป็นเม็ดขุมสนิมนะครับเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยพี่ เดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับห้าชายนะครับนี่กระแสโลหะเก่าปึกนะครับ เก่าปึกแบบนี้นะครับนี่ดูนะครับเดิมๆนะครับอ่าแล้วดูด้านใต้ฐานนะครับเห็นไหมเนี่ยรอยเดือดนะครับของโลหะนะครับองค์นี้สวยสมบูรณ์นะครับ องค์นี้สวยสมบูรณ์นะครับสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับขออนุญาตแบ่งปันนะครับเอาไปห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สิบแปดนะครับ ต่อมารายการที่สิบเก้านะครับเป็นพระสังกัจจายนะพี่นะของหลวงพ่อทบนะครับวัดชนแดนนะครับพี่แบบนี้เป็นพิมพ์พระสังกัจจายนะครับเก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะ เก่าๆสวยๆนะครับเนื้อโลหะเนี่ยเป็นเนื้อโลหะทองผสมนะครับดูนะครับนี่ผิวไฟนะครับออกเหลืองอมเขียวนะครับองค์นี้ออกเหลืองอมเขียวนะครับสำหรับพระสังกัจจายหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับเดิมนะครับพี่เดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับอ่าขอห้าร้อยบาทนะครับองค์นี้นะครับเดิมๆแบบนี้เลยพี่ดูหน้าดูตานะครับเห็นไหมกระแสโลหะเก่าๆนะครับเดิมๆเลยพี่จัดไปห้าร้อยบาทนะครับสำหรับพระสังกัจจายนะครับหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับนี่ นะครับพี่สวยงามชัดเจนดีนะครับห้าร้อยนะครับรายการที่สิบสี่นะครับสิบสี่ ต่อมารายการที่สิบห้านะครับจะเป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะครับพระพรหมปัญโยนะครับหลังยันดวงแบบนี้นะครับนี่แล้วเขียนว่าวัดสแกนะครับเป็นเหรียญนะครับลมดำนะครับนี่เห็นไหม ดูลวดลายกระรายยันนะครับ เดิมๆนะพี่นะเดิมๆเลยพี่ นี่นะครับค่อยๆพิจารณานะครับเหรียญสวยชัดเจนดีนะครับ สวยๆนะครับนี่นะครับ เดิมๆเลยพี่พระพรหมปัญโยนะครับหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ เดิมๆแบบนี้นะครับแล้วสวยนะครับนี่เห็นไหมผิวน้ำมันก๊าซยังเดิมๆพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับเหรียญหลวงปู่ดูเหรียญนี้นะครับห้าร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบนะครับ อ่าต่อมานะครับรายการที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นพระชัยนะพี่นะเป็นพิมพ์ชะลูดนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับองค์นี้เนี่ยมีการลงชาติลงทองมาสวยๆเลยนะครับ องค์นี้ลงชาติลงทองมาสวยๆเลยนะครับนี่ ดูนะครับกระแสโลหะนะครับ อ่ากระแสนะครับนี่เห็นไหมการเทหล่อนะครับแล้วดูนะครับดูชาติดูทองนะพี่นะ เดิมนะครับพี่นี่มีปิดทองเก่ามาด้วยนะครับ องค์นี้มีปิดทองเก่ามาด้วยนะครับเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ เดิมๆสวยๆมาแบบนี้เลยนะครับเห็นไหม โอ้โหชัดเจนดีนะครับชัดเจนดีนะครับนี่เห็นไหมสวยงามนะครับเดิมๆเลยพี่สำหรับพระชัยพิมพ์ชาลูดนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับนี่เอาสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบสองนะครับเหรียญนี้เนี่ยเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับอ่าเขาเรียกว่ารุ่นใต้ร่มเย็นนะครับพี่เป็นเหรียญใต้ร่มเย็นนะครับหลวงปู่ทวดนะครับเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับปีสองห้าสองหกนะครับเหรียญนี้ประสบการณ์ดีนะพี่นะเอาสามร้อยบาทนะครับนี่ ดูนะครับ เหรียญสวยๆเหรียญเดิมๆนะครับพระครูวิสัยโสพลนะครับ อ่าเอาไปสามร้อยบาทนะครับปีสองห้าสองหกนะครับเหรียญเดิมๆนะครับในห่วงเชื่อมอ่าแล้วดูนะครับในหน้าตาหลวงปู่ท่านนะครับ นิกเกิลไม่มีเปิดนะครับเหรียญนี้นิกเกิลไม่เปิดเลยนะพี่นะสามร้อยบาทนะครับเหรียญใต้ร่มเย็นปีสองหกนะครับ อ่าเดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับใครสนใจจัดได้เลยนะครับจัดได้เลยนะครับ ต่อมานะครับรายการที่ ยี่สิบสาม นะครับอีกยี่สิบสามเนี่ยเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับเหรียญนี้เนี่ยเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับรุ่นพิเศษปีสองพันห้าร้อยสิบสามนะครับเนื้อทองแดงแบบนี้นะครับพี่เนื้อทองแดงแบบนี้นะครับสองห้าหนึ่งสามนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับวัดช่องแคนะพี่นะรุ่นพิเศษนะครับรุ่นพิเศษแบบนี้เลยนะครับขออนุญาตแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะครับเอาไป เอ่อห้าร้อยบาทนะครับเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับขอห้าร้อยบาทนะครับนี่พี่ดูนะครับจมูกจมูกนะครับเหรียญผิวไฟแดงๆแบบนี้นะครับก็แบ่งปันกันชัดเจนนะครับห้าร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบสามนะครับยี่สิบสาม ต่อมารายการที่ยี่สิบสี่นะครับเป็นพระอุปคุตนะครับของหลวงพ่ออิ่มนะครับวัดหัวเขานะครับพี่แบบนี้นะครับเป็น พระเลี่ยมเงินนะครับเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะเลี่ยมเงินนะครับขอเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับราคานี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าไม่มีใครขายให้พี่แน่นอนนะผมยอมขาดทุนนะครับผมยอมขาดทุนนะครับเป็นพระหล่อโบราณแล้วดูง่ายนะครับสำหรับพระอุปคุตนะครับหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับนี่เห็นไหม เดิมๆแล้วดูกระแสโลหะนะครับผมเปิดไว้เนี่ยตั้งแต่ สองพัน นะครับเนี่ยองค์นี้นะครับแต่วันนี้เนี่ยมีความจำเป็นต้องใช้เงินแล้วก็ต้องหมุนเงินนะครับก็ว่ากันไปตามเศรษฐกิจนะครับขาดทุนได้ก็ ถือว่าแบ่งปันไปแล้วกันนะครับแล้วกริ่งดังนะครับเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับพระอุปคุตหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับเลี่ยมเงินหนาๆแบบนี้เลยพี่เจ็ดร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบสี่นะครับต่อมารายการที่ยี่สิบห้านะครับจะเป็น รูปเหมือนปั๊มนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะครับนี่เห็นไหมเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เอาห้าร้อยบาทแล้วกันพี่องค์นี้เอาห้าร้อยบาทแล้วกันนะครับเนี่ยพี่ดูนะครับร่องรอยอักขระรายันนะครับการปั๊มนะครับตัวหนังสือต่างๆนะครับอ่านี่นะครับนี่เห็นไหมนี่ดูนะครับรอยการตกแต่งแทงตะไบนะครับเดิมๆเลยพี่แล้วดูนะครับมีตะกรุดฝังแบบนี้นะครับใบหน้าใบตาติดคมชัดแล้วชัดเจนดีนะครับสำหรับรูปเหมือนปั๊มนะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับพี่อ่าด้านใต้ฐานเนี่ยมีรอยจานนะครับอันนี้เนี่ยเป็นสองสี่แปดสองนะครับผมขอแบ่งปันห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนะครับองค์นี้นะครับเดิมๆนะพี่นะอ่ารายการที่ยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้าไปห้าร้อย ต่อมารายการที่ยี่สิบหกนะครับเป็นพระปิดตานะครับพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่นะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับอ่าองค์นี้เนี่ยผมขออนุญาตนะครับอ่าให้ดูรอบๆนะครับองค์พระเนี่ยผ่านการ สัมผัสมานะครับทำให้ผิวเนี่ยเลื่อมๆมันๆเลยพี่เป็นเนื้อใบลานหลังยันตรีแบบนี้นะครับไอ้หลังยันนะแบบนี้นะครับด้านใต้ฐานมีตะกรุดฝังหนึ่งดอกแบบนี้นะครับองค์พระดูสวยงามแล้วชัดเจนดีนะครับก็ เดี๋ยวจัดให้นะครับองค์นี้นะครับเดี๋ยวจัดให้นะครับเอาไป นี่ดูนะครับเดิมๆนะพี่นะสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยพี่เอาไป เท่าไหร่เดียวพี่แบบนี้เอาไปเท่าไหร่ดีนะครับเอา เอาไปห้าร้อยบาทแล้วกันเนี่ยพระปิดตาพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่นะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ชิมพีนะครับขอห้าร้อยบาทนะครับเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยพี่รายการที่ยี่สิบหกนะครับยี่สิบ ยี่สิบหกนะครับ ต่อมายี่สิบเจ็ดนะครับเป็นปิดตานะครับอ่าหลวงปู่แก้วปากทะเลนะครับเนื้อตะกั่วเก่านะครับหลังแบบแบบนี้นะครับเป็นหลังแบบว่าเก่าๆแบบนี้เลยพี่องค์นี้เอาไปสี่ร้อยบาทนะครับนี่ดูร่องรอยความเก่านะครับ เดิมๆสวยๆนะครับพี่อ่าเอาสี่ร้อยบาทนะครับเอาสี่ร้อยบาทนะปิดตาหลวงปู่แก้วปากทะเลนะครับเนื้อตะกั่วเก่าแบบนี้นะครับสี่ร้อยบาทนะครับขออนุญาตแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ไปนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับสี่ร้อยบาทนะครับเป็นพระปิดตาหลังแบบแบบนี้นะครับสวยๆเก่าๆนะครับรายการที่ ยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบเจ็ด อ่าต่อมายี่สิบแปดนะครับเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมนะครับเนื้อทองแดงนะพี่นะผิวไฟไฟนะครับอ่าดูโค้ดนะครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ขออนุญาตแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะครับนี่ ผิวไฟแดงๆนะครับนี่ดูนะครับตามซอกเนี่ยไม่ได้ผ่านการสัมผัสเลยนะครับทำให้เหรียญเนี่ยยังสวยแดงแจ๋แบบนี้นะครับก็ขออนุญาตแบ่งปันนะครับขออ่า ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบแปดนะครับต่อมานะครับรายการที่ ยี่สิบเก้านะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่นาคนะครับวัดห้วยจระเข้นะพี่นะอ่าองค์นี้เนี่ยเอาไปสามร้อยบาทนะครับเอาสามร้อยบาทนะครับพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับอ่าหลวงปู่นาคนะครับวัดห้วยจระเข้นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับขออนุญาตแบ่งปันนะครับ นี่นะครับเดิมๆสวยๆเลยพี่ เดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับเอา สามร้อยบาทนะครับปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้รายการที่ยี่สิบเก้านะครับ อ่าต่อมานะครับรายการสุดท้ายนะครับรายการที่สามสิบนะครับเป็นเหรียญนะครับหลวงปู่หมุนนะครับอายุหนึ่งร้อยห้าปีนะครับเหรียญนี้เอาสี่ร้อยบาทนะครับเอาสี่ร้อยบาทนะครับวัดบ้านจานนะพี่นะ เดิมๆนะครับลวดลายอักขระลายยันต์นะครับตัวหนังสือตัวยันต์ต่างๆคมชัดแล้วชัดเจนดีนะครับสำหรับเหรียญหลวงปู่หมุนนะครับวัดบ้านจานนะพี่นะอายุหนึ่งร้อยห้าปีนะครับขออนุญาตนะครับแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ไปนะครับนี่แล้วดูโค้ดครับโค้ดต่อคมชัดแบบนี้นะครับเหรียญเนี่ยดูง่ายนะครับเอาสี่ร้อยบาทนะครับยังไงวันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ